วันนี้เรามีเมนูอะไรคะเรามีเมนูอะไร แล้วก็จะมีเมนู เห็ด สามอย่าง ลวนลวนกับซีอิ๊วแล้วก็เต้าหู้ เต้าหู้ทอดแบบน้ำมันนิดเดียวแล้วก็ปลา ทอดน้ำมันนิดนึงแล้วก็ ผัดผักน้ำมันหอยมาชมนี่คือ ครัวเพื่อสุขภาพของแม่หญิงและรัชญากันมาค่ะเรามาเข้าครัวกันแล้วนะเรามาลงมือทำกันแล้ว เราเข้าครัวเสร็จแล้วเราแม่ครัวก็พร้อม ลงมือทำอันดับแรกเราจะทำไข่ดาวก่อน ใส่น้ำมันนิดเดียว ไข่ดาว อันนี้เห็ดแล้วก็ ลวกให้เขาสุกแล้วนะคะเห็ดลวกให้สุกไปแล้ว ปลาเต้าหู้ก็อบ ทำให้สุกแล้ว แล้วก็จะอุ่นให้เขาให้ นี่เต้าหู้ปลา แล้วเราก็จะมาผัดผัก ผัดผัก เราไม่ทำไข่ดาว ไข่ดาวก่อน ตั้งไฟนะคะตั้งไฟ นี่แหละค่ะ แม่บ้านสายสุขภาพเราก็ต้องทำอาหารเพื่อสุขภาพค่ะ ค่ะ ปูปลา แล้วเราก็จะมาผัดผัก ผัดผัก เราไม่ทำไข่ดาว ไข่ดาวก่อน ตั้งไฟนะคะตั้งไฟ นี่แหละค่ะ แม่บ้านสายสุขภาพเราก็ต้องทำอาหารเพื่อสุขภาพค่ะ ค่ะ ตั้งกระทะให้ลองก่อน เราจะได้เอาไข่ทีเดียวสองใบเลยนะ เราทำเมนูเพื่อสุขภาพ ต้อง เราก็เริ่ม ไข่ เขาไม่ให้ติดกระทะ เพราะว่าเราใส่น้ำมันไม่เยอะไง ปกติไข่ดาวนี้โอ้ใส่น้ำมันเยอะมากอันนี้เรามาใส่น้ำมันไม่เยอะ เราจะกลับไข่ละ เพราะว่าเรา เราไม่ชอบไข่ที่แบบ เป็นยางมะตูม เราไม่ทานไข่ยางมะตูม เราทานไข่ที่ดาวที่สุก แล้วก็ต้องทำอย่างนี้แหละถ้าเกิดใครชอบไข่ยางมะตูมก็ไม่ต้องกลับนะ แต่น้องรัฐไม่ชอบ ท่านพี่ก็ไม่ชอบ เลยต้องกลับค่ะ เพื่อให้ไข่เขาสุก นี่ไงเป็นไข่ดาว แล้วก็จะใส่จานแบบ ไข่ดาวไข่ดาวก็มาทำรวนเห็ดต่อค่ะรวน ให้เขาแห้งๆเลยนะคะ เราทำอาหารเพื่อสุขภาพทาน นะคะ ทำไมต้องรักถึงทำอาหารเพื่อสุขภาพทานเพราะว่าเราต้องดูแลคนที่เรารัก เพราะว่าสามีของน้องรัชญาเนี่ยเขาก็จะเป็นผู้สูง วัยนิดนึงน้องรัชญาก็เลยต้องทำอาหารเพื่อสุขภาพ ให้ ท่านเจ้าพี่ทาน สมัยก่อนก็ทำงานประจำนะพี่ๆเพื่อนๆตื่นเช้ามานี่ตื่นตั้งแต่ตีห้าครึ่งตั้งนาฬิกาปลุก แบบ กลับถึงบ้านนี่ก็สามทุ่มไม่มีเวลาเวลาเลย ซึ่งน้องรัชญาก็เลยต้องลางานประจำออกจากงานประจำ มาเป็นแม่บ้านดูแลสามีโดยเฉพาะเลย เพราะว่าเราก็ต้องใส่ใจสุขภาพไง เพราะว่าท่านท่านพี่เขาเป็นผู้สูงอายุแล้วเนาะ เราก็ต้องก็เลยต้องใส่ใจสุขภาพ เราก็ต้องเสียสละงานประจำของเรา เพื่อมาดูแลคนที่เรารักนี่ค่ะเห็นไหมคะเดี๋ยวเราก็จะรวนใส่ลงไปเลยนะคะทั้งปลาทั้งเต้าหู้ทั้งเห็ด รอให้เห็ดเขาแห้งก่อน แล้วก็เต้าหู้ลงไป รวนให้เขาเข้ากัน เนื้อปลาเราจะแยกไว้ต่างหาก เนื้อปลาเราก็ อันนี้เราก็จะรวนเต้าหู้กับเห็ดให้เข้ากัน รวนให้เขาแห้งๆเลย แล้วก็มาใส่จาน ก็เอาเนื้อปลาใส่จานนะคะ นี่แล้วก็ใส่จานกับไข่ดาว แล้วเสร็จแล้วเราก็เอาเห็ดมาใส่นี้ แล้วทานกับน้ำจิ้ม ทานกับผัดผักเนาะ ผัดผักแล้วก็น้ำจิ้มเนี่ย น้ำจิ้มเลย น้ำจิ้ม จิ้มทานกับน้ำจิ้ม ประมาณนี้เลยค่ะ โบก็ใส่แค่ซีอิ๊วขาวนะคะ เต้าหู้เราก็ใส่แค่ซีอิ๊วขาว เห็ดเราก็ใส่แค่ซีอิ๊วขาว อย่างอื่นเราไม่ไม่ใส่เลย แล้วเราก็รวนให้เขาแห้ง เรานำเห็ดสามอย่างมารวมกันปรุงอาหารน่ะ แล้วเขาก็จะมีประโยชน์ วันนี้ ท่านพี่เขาก็ทานอาหารครบห้าหมู่ตามที่ ร่างกายต้องการแล้วนะคะ วันหนึ่งร่างกายต้องการอาหารครบห้าหมู่ เราอาหารเพื่อสุขภาพ นี่ก็ครบห้าหมู่แล้วนะคะ มีเห็ดรวมสามอย่าง มีเต้าหู้ มีปลา มีไข่ มีผักดี เห็นไหมคะ ครบค่ะวันนี้ ครบเมนูครบอาหารครบห้าหมู่แล้วค่ะ แล้วก็จะทำให้เขาแห้งๆ เขาก็จะน่าทานเห็นไหมคะ เราไม่ต้องใส่น้ำมันเยอะเลยนะ นี่เห็นไหม เห็ดนี่ไม่ต้องใส่น้ำมันรวน รวนไม่ต้องใส่น้ำมัน เต้าหู้รวนก็ไม่ใส่น้ำมัน ใส่ในน้ำต้มเห็ด รวนให้เขาแห้งๆพอ น้ำจิ้มของเราก็ใช้น้ำจิ้มนี้เลยค่ะ น้ำจิ้มไก่ก็ได้ น้ำจิ้มสุกี้ก็ได้ แล้วแต่เราจะใช้น้ำจิ้มเป็นน้ำจิ้มเนื้อย่างอะไรก็ได้ที่เราเราแต่ที่เราจะชอบ หรือว่าซอสพริกซอสมะเขือเทศ ตามที่เราชอบได้เลยค่ะ นะคะ เราก็จะมาใส่จาน มาใส่จาน ในจานมีในจานนี้ก็จะมีเต้าหู้ มีปลา มีเห็ด มีไข่ เรามาทำผัดผักต่อค่ะ ผัดผักผัดผัก เรามาทำผัดผักต่อนะคะ ต่อด้วยผัดผักของเรา เรามาทำผัดผัก ไม่ต้องใส่น้ำมันเยอะนะคะ เอา ฟักลงไปค่ะ ให้ฟักเขาสุก แครอทลงไป ก็จะเติมน้ำต้มสุกลงไป เติมน้ำต้มสุกลงไป เสร็จแล้วเราก็ใส่คะน้าลงไปค่ะ ใส่ใส่ก้านเขาลงไปก่อน ใส่ก้านคะน้าลงไป เดี๋ยวใบแล้วใส่ทีหลัง นี่นะคะ แล้วก็ปรุงซอสหอย ใส่แค่นี้เลยค่ะ ซีอิ๊วขาว ปรุงแค่นี้เลยรสชาติ แล้วก็อันนี้นิดนึง รสดีนิดนึง นิดเดียว อย่าใส่เยอะนะคะ เพราะว่าเราควบคุมพวกโซเดียม น้ำตาลเราก็ใส่ช้อนเดียว ช้อนชา พอแค่นี้เลย เรามาปิดฝาไว้นะคะ เรามาปิดฝาหม้อไว้ ค่ะ เรามาเปิด เรามาเปิดกันค่ะ เรามาเปิดกัน ผักผักของเรา นี่ค่ะ เราปิดฝาไว้ให้เขาสุก เขาก็สุก อันนี้ก็จะเป็นแฟงนะคะ แฟงแล้วก็ แครอท แครอท คะน้าค่ะ เราจะไม่ปรุงเพิ่มเลยนะคะ เราปรุงแค่นี้เลย พอเลย นี่ค่ะ พอดีเลย เราเอารสชาตินี้เลย เอารสชาติที่เราปรุงเลยค่ะ ใส่คะน้าลงไป ใส่ใบเขาค่ะ เพราะใบเขาสุกเร็วเราก็ต้องใส่ทีหลัง ก็สุก อาหารพร้อมเสิร์ฟพร้อมทาน เห็นไหมคะ อาหารเพื่อสุขภาพ ปิดไฟค่ะ ปิดไฟ การที่เราดูแลคนที่เรารักอะ เราใส่ใจเรื่องสุขภาพ เห็นไหมคะ อันนี้ในจานนี้ก็จะมีเห็ดรวมสามอย่าง มีเต้าหู้ มีปลา มีไข่ นี่ก็จะเป็นผัดผัก ผัดผักก็จะมี ฟักค่ะ ฟัก แครอท คะน้า สามอย่าง น้ำมันหอย นี่ค่ะ ให้ภาพเล่าเรื่องสิคะ ว่าน่าทานขนาดไหน นี่ค่ะ อาหารพร้อมเสิร์ฟพร้อมทานแล้วนะคะ เห็นไหมคะ คนทานพร้อมหรือยังคะ <laughs> นี่ก็คือน้องรัฐทำอาหารเพื่อสุขภาพทานจริงๆนะพี่ๆเพื่อนๆ เพราะว่าเราดูแลใส่ใจคนที่เรารัก เราอยู่บ้านของเรา เราก็ทำอาหารแบบครัวเล็กๆ พื้นที่เล็กๆ ทำแบบมีความสุข เห็นไหมคะ อ่า ไอแม่พี่ๆเพื่อนๆน่ะ มาชมคลิปน้องรัชญา น้องรัช รัชญาเนี่ย ก็จะทำคลิปเพื่อ สุขภาพ อาหาร ทำอาหาร ถ้าเกิดทำอาหารทานเองที่บ้านนี่ก็จะทำอาหารเพื่อสุขภาพทาน ให้ท่านพี่ทาน แล้วเราก็จะพาไปเที่ยวที่โน่นที่นี่ เที่ยวในกรุงเทพปริมณฑลที่เราไปตรงไหนในกิจวัตรประจำวันของเรา เราไปเที่ยวตรงไหน เราก็จะมา อ่ ถ่ายคลิป ส่งให้แม่แม่พี่พี่เพื่อนๆชมด้วยแล้วก็พา กินพาเที่ยวไปกิจวัตรประจำวันของเรานี่แหละค่ะ ซึ่งเนี่ยน้องรัชญาก็ทำอาหารทานเองเห็นไหมคะน่าทานไหมคะ มาทานด้วยกันนะคะน้องรัชญาก็ขอขอบพระคุณแม่แม่พี่พี่เพื่อนๆทุกท่าน ที่รักและเอ็นดูเมตตาน้องรัชญานะคะขอบคุณมากขอบคุณอย่างสุดซึ้งเลย